สวัสดีครับผม วันนี้ที่มาเสริมล้อ Forza ครับผม ติดไฟหรี่ครับ ตั้งออนไลน์มาครับผม เสริมหล่อสักหน่อยครับงบน้อยครับ งบน้อยก็สวยได้ครับผม นี่ครับ สั่งมาแล้วครับผม แก้วเสียบครับผม นี่ครับ ติดแบบนี้ครับผมเป็นไฟแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะติดต่อให้เบิ้งต่อให้เบิ้งนะครับผม เป็นสติ๊กเกอร์ แปะเอาครับ ตามนี้เลยครับผม ร้อยสิบแปดบาทครับผมสั่งมาจากสาขาม เดี๋ยวติดให้ดูนะครับเด้อ เบิ้งขั้นตอนก่อนครับ นี่ครับผม กำลังเอาไดเป่าอยู่ครับผม เป็นไงครับผม แม่บ้านลุยเองนะครับผมพ่อบ้าน ติดบ่เป็นครับผม ไงครับอืมกำลัง จากปอซ่าครับผมติด เพิ่มโหลด ค่อยทำทีละนิดนิดหน่อยครับผม อืม เอครับ เบิ่งใกล้ๆครับผม โอ้ ลอง นี่ครับผมปิดไฟแล้วครับผม นี่รถปิดไฟแล้วปิดไฟล้อมเบิ่งครับผมโอ้ สวยงามปะครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดปิดไฟปิดปิดไฟบาดเลย เปิดไฟขึ้นมันก็ เห็นซ้ำนี่แหละประมาณนี้แหละครับผม สว่างเหมือนเดิมครับผมก็มีเวลาปิดไฟกับสีสันออกแบบหนึ่งนะครับผม ปิดไฟบ้างดู ปิดไฟ ปิดไฟหน้ารถดิเออ เออก็งามบ่ได้หรอกครับผม งามอีกแบบนึงนะครับเนาะ ปิดไฟดิ เออประมาณนี้นะครับผม เออเบิ่งแบบมุมมืดก็ ลอยอีกหน่อยหนึ่ง <laughs> สุดยอดครับผม โอ้ยขอรอหน่อยหน่อยด้วยครับเด้อ ประมาณนี้แล้วครับผม ติดโคมไฟ งบร้อยกว่าบาทครับผมร้อยสิบแปดบาทครับผมสั่งเอา เฮ้ยสุดยอดครับผมสุดยอดมีสีสีครับมักสีเหลืองครับเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โห ร้อยกว่าบาทก็หล่อได้เนาะเฮ้ย เป็นไงครับผมเจ้า Forza เออ ดูแล้วหล่อขึ้นเลยครับผม อืม เป็นไงครับ ขอหล่อนิดๆนะครับผม สั่งจากร้านนี้เลยครับผม เอส อาร์ รถสาข้ามเพื่อกันครับผมอืมส้นสาข้ามเฮ้อ อุดหนุนกันครับผม สั่งซื้อได้นะครับผม เออร้อยสิบแปดบาทครับ ติดโคมไฟ ติดได้สวยงามนะครับผมแล้วแต่ผู้ใดสิมักมามักเนาะ มีสีสีครับผม มักผู้คือกันครับผมงบหน่อยเฮ้ เออมีเงิน ติดใส่หรูๆอยู่ครับผม เอาทำนี่ก็เอาดอก โอ้ทำนี่ก็พอใจแล้วครับพี่น้อง ผลออกมาก็นี่นะครับประมาณนี้นะครับผม ขอหล่อนิดๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม คลิปหน้าเดี๋ยวเจ้าภาษา มีอะไร เสริมหล่ออีกเดี๋ยวติดตาม ตอนต่อไปนะครับผมขอบคุณนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม
Ah.